สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บ มามาพี่น้องมื้อนี้มากับแม่บ้านนี่แหละทุกคน
สบายดีมากินข้าวแดงนำกันเด้อบ่ได้พ้อหน้าพ้อตาเฮิงได้พี่น้อง มามามา
มามาพี่น้องนี่กับข้าวเฮามื้อนี้นี่
ซื้อก้อยเป็ดมากิน
ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดแล้วก็สิมีแจ่วปลาแดก มีไก่นำไก่ย่างพี่น้อง
ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ตับไก่ นี่ผักกับก็สิมีเอ่อ สะเดาผักกาดลวก แตงกับพริกสดพี่น้อง มามาบัวอะไรใหญ่ห้าง ก่อนสิลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่านะทุกคน มามา นี่มากินลาบเป็ดแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องนี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว มามา นี่ คำแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย นี่ ลาบเป็ดก่อนเนี่ย ลาบเป็ดพี่น้อง อืม อืม พริก เป็นตาสะอ่อนอีหลีพี่น้อง
ผักบัวบกอยู่ข้างล่างค่ะ
อืม อืม อืมผักหนอกอยู่ข้างล่างพี่น้อง ใบบัวบก
เนี่ยพี่น้อง
มาม่าแซ่บๆกันพี่น้อง
ผัดหมี่อยู่ข้างล่าง
อันนี้ผัดหมี่
ผัดหมี่ไม่ใช่ผัดหมี่ อืมอ่า คล้ายคือ
แม่บ้านเพิ่นอยาก ซื้อมา
อย่าคล้ายคือผัดหมี่บ้านเฮาแต่ว่าคือผัดไทยพี่น้อง
ผักสะเดาผักสะเดาก็หลายคักพี่น้อง ทำสิกิน ปานนั้นยังแพง กำละ สิบบาทยี่สิบบาท อันซื้อมาให้ทุกคนลาบเป็ด ขอถ่ายอยู่ เห็นควายพริกมันเป็นตาสะอ่อนดีทุกคน งามคัก
ว่ามันคือบ้านนอกเขาพี่น้องเอามาขาย เขาเก็บมาขายเองเขา
จนลืมแจ่วปลาแดก
มาเลิกพี่น้องเด้อ
โอ้ลาบเป็ดนี่แซ่บเลยทุกคน ลาบเป็ดเจ้านี่ จุดใจอย่าง อืม ลืมผักนอก แบบบัวบก ซื้อมาเป็นอาทิตย์ลืมกินทุกคน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินกันเด้อ
เจ้าปลาแดกมันก็นัวนัวทุกคน อืม
แกงก็มันกิน
บอมหลายอย่างแล้ว ยุบคำใหญ่ๆ
ไม่บวง นี่ อืมสด ไม่บ้านจะขอกินดีกว่า พี่น้อง อืม มันคือการที่เขาอยากกินพี่น้องไหม ผัดหมี่ มันคือผัดเด็ก เลิกงานคำก็เลย เสิร์ฟเขาพี่น้องนะ อยากให้พี่น้องเบิ่งในที่ท้องผิดจ้ะ
ใบบัวบก
อืม ให้เขาเบิ่งสิค่ะผิด ที่พี่น้องนี่งามงาม
ซื้อมายี่สิบบาททุกคน
อืม
กินเบิร์ดเครื่องหนึ่งเนี่ย ที่มันงามก็ซื้อมาสองถุง
ไม่มีอะไรพี่น้องถูกตรงนั้น
ซื้อมาไว้มันหาซื้อยากเลยทุกคนพริก เป็นยามคือกัน
เอา
แล้ว กำลังตุ่มๆพอดี
นี่ไง แสบแสบกันนะ
อืม เอาพี่น้อง คำสุดท้าย แถมพริกสองสองหน่วย อืม
มื้อหน้าแม่บ้านสิผัดตำบักพริกให้เพิ่นกินเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่หมูใส่แต่ รสดีน้ำมันหอย ผัดใส่น้ำมันหอยให้กิน
โอ้พี่น้อง สุดยอดคักอีหลีพริกนี่โอ้ กรอบแห้ง เอาพี่น้องอิ่มน้ำสำราญนี่ลาบเป็ดเฮาก็ เดือนน้อยหนึ่งแซ่บแห้งมีแต่ บ่าวทองกินผู้เดียวพี่น้อง นี่ไก่ก็เหลือ
ก็กินไปดิ
เอาอิ่มน้ำสำราญคลิปนี้สั้นนี้แหละถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งและแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ทุกคน เอาคลิปนี้สั้นนี้แหละก็ตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สบายดี บ๊ายบาย
บาย